สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้มารีวิว โนวาแดด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ เป็นแดดตัวตาเพชรนะครับ แท้ตรงรุ่นนะครับ เป็นรถสวยๆเดิมๆดีๆนะครับ ผู้โชคดีก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็นแดดปีสี่สิบแดดตาเพชร นะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบ สามจุดไม่เชื่อม นะครับ ล้อเหล็ก นะครับ ท่อเดิมเครื่องดี ดิสเบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกติ เครื่องดีแบตมีแต่ดังนะครับ เป็นรถรีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ เป็นรถได้มาขายไปนะครับนี่คือรีวิวน้ำไม่อาบนะครับพี่น้อง รีวิวก่อนอาบน้ำรีวิวท้ายรถรีวิวหลังรถนะครับ เป็นรถสวยรถเดิมรถดีอีกคันหนึ่งนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวแตรใช้ได้นะครับ ผู้โชคดีก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ โครงไม่มีผุนะครับ ชุดสายไฟเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ นะครับ สวิตช์ไฟเบรกก็ยังนะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ บางโซ่ก็มีนะครับ ไม่ก็ไม่ก็น่าจะขึ้นนะครับผมยังไม่ได้ขี่นะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ เบาะล็อกได้นะครับ สัญลักษณ์ก็ยังยังอยู่นะครับ ครับสัญลักษณ์ก็ยังนะครับ สองทีก็แยกเติมต่างหากนะครับ มีด้วยนะครับมีเยอะด้วยครับ ชุดสีก็ก็สวยอยู่นะครับไม่มีแตกหักนะครับ ผมไม่เห็นนะครับว่ามีแตกหักนะ แต่ว่า ลองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะฮะ จะเปิดกุญแจเข็มไม้เข็มเกียร์ความร้อนจะกระติดนะครับ แบตก็มีนะครับ เออลืมเปิดดูน้ำมันน้ำมันก็น่าจะเยอะอยู่ ใครเกินร้อยก็ทักมานะครับ โอ้ยมันก็เสียงมวนหูเถอะเนาะ เปิดไฟนะครับ ไฟก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไฟต่ำไฟสูงครับ ผู้ใดเนาะที่เป็นผู้โชคดีเนาะ Honda Nova Dash ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดี ระบบต่างๆใช้งานได้ครบ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถคันนี้ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ นี่คือราคาราคาน้ำไม่อาบราคาก่อนล้างราคาท้ายรถนะครับ ราคาน้ำไม่อาบนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มเติมเสริมแต่งหรือว่าเก็บงานแล้วราคาก็จะเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขายราคานี้อยู่นะครับขอขายราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับเครื่องดีไม่ลื่นไม่หอนนะครับแต่ว่ามีควันครับ เสียงแห่งความคุ้นเคย กลิ่นแห่งความหลังพี่น้องเอ้ยรถเครื่องดีขนาด เงียบๆเลย อ่าบ่หอนพ่อเมียดพี่น้องเครื่องปั่นรถปั่นรถป้ายแดงนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่หาสะสมหาเก็บ หาไว้ใช้งาน ไม่ผิดหวังนะครับ รถคันนี้เครื่องแน่นๆชุดสีแท้ติดรถสีสวยๆ นะครับล้อ ล้อก็เป็นล้อเหล็กธรรมดานี่แหละครับล้อเดิมนะครับ แต่ว่าล้อหน้าน่าจะเป็นโลอยู่ครับแต่ว่าล้อหลังเป็นล้อเหล็กนะครับท่อเดิมๆเสียงนิ่มๆนะครับ กองเดิมคาบูเดิมนะครับระบบต่างๆก็ใช้งานได้ครบเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับขอขายราคานี้นะครับ ท่านใดเร็วท่านท่านนั้นก็ได้นะครับแดดเดิมๆนานๆมีมาทีนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ นี่คันนี้เป็นเป็นรถรีวิวตามสภาพขายตามสภาพรีวิวน้ำไม่อาบขายแบบไม่อาบน้ำนะครับผม แล้วก็เป็นรถซื้อมาขายไปนะครับ ก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับไม่ได้มี ปั้นหรือว่าต่อเติมเสริมแต่งนะครับ เป็นรถบ้านๆเดิมๆสวยๆนะครับเครื่องดีๆเครื่องแห้งๆนะครับสีก็พอได้อยู่นะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ ไกลๆส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับพี่น้องที่ ที่อยู่ภาคใต้ภาคเหนือนะครับหรือว่าภาคอื่นๆที่อยู่ไกลนะครับ ทางช่องเราทางร้านเราก็มีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับ ส่วนแถวอีสานบ้านเฮานะครับผมส่วนมากผมกับจะไปส่งเองนะครับไม่ต้องมีมัดจองนะครับไม่ต้องมีมัดจำมีแต่มัดจองแล้วก็มัดใจนะครับผมก็จะไปส่งนะนะครับ ขอแค่แต่พี่น้องโทรมา แจ้งเจตนาแจ้งความประสงค์ นะครับแล้วก็มัดใจกันผมก็จะออกไปส่งให้ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมรถคันนี้เป็นรถที่น่าสะสมน่าเก็บน่าใช้งานมากนะครับหรือว่าพี่น้อง <laughs> อยู่อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลตัวเมือง อยู่ห่างความเจริญหรือว่าไม่อยากจะไปนั่งรอนะครับ ก็ทางช่องเราก็โอนให้ได้นะครับ ทางช่องเราก็พร้อมที่จะเดินเรื่องโอนให้ท่านได้นะครับหนึ่งรถเป็นชื่อคุณ สองได้เล่มใหม่ ได้ป้ายใหม่ แล้วก็ ค่อยส่งให้คุณอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับสำหรับรถโนวาแดดคันนี้นะครับ เป็นรถปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ รถเดิมๆก็เริ่มจะหายากแล้วนะครับ ตัวนี้คือเดิมแท้แน่นอนเครื่องดีน่าใช้งานนะครับ ใครหาใช้หาเก็บก็ได้ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับ ระบบต่างๆก็ ใช้งานได้ปกติ เป็นรถประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ พี่น้อง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รีวิวโนวาเดตคันนี้จบแล้วนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตคันที่เหลือคันที่ยังก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมรีวิวเวฟร้อย ท้ายมนตัวทนตัวประหยัดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับคันคันสีเทานะครับ ก็ชุดโอนครบรถสวยรถดีรถเดิมเช่นกันนะครับ สตาร์ทมือง่ายๆนะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ แล้วก็อีกคันครับพี่น้อง เป็น รถเวียบเวียบลอยท้ายแหลมนะครับ เวียบลอยเวียบเวียบลอยท้ายแหลมเป็นเป็นรถปีสี่เก่าหรือว่าเขานิยมเอิ่นกันรถปีห้าศูนย์นะครับ หรือว่าเป็นเวียบลอยยูบอกนะครับผม คันนั้นเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีหกแปดนะครับคันนั้นก็ยังว่างอยู่คือกันนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมมารีวิวสปีดนะครับสปีดคันสีเทาราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เครื่องดีดีนะครับก็สปีด เอ็ม เอ็กซ์ หกเกียร์นะครับ ต้นนั้นถ้าเป็นผมจำบ่ผิดเป็นรถปีสี่หกบ่หรือปีใดนี่แหละครับก็ ก็ตามนั้นนะครับผมก็ยังยังอยู่นะครับสำหรับสปีดคันถ้าหากว่าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปคันที่ผมว่ามาทั้งหมดนี่นะครับ พี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งคลิปที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าทุกคันที่ผมเว้านี่ ผมรีวิวไว้ในช่องให้พี่น้องไว้เบิ่งเมื่อสุคันแล้วนะครับ พี่น้องก็ไปเลือกส้มเลือกซื้อไว้แต่ใส่กันนะครับ มีแต่รถบ้านๆนี่แหละครับ พี่น้องได้ตามมาตามอัตภาพตามมีตามเกิดนะครับ แต่ว่าก็ อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อว่าพี่น้องมักพี่น้องสนใจนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็นเป็นรถในร้อยสิบนะครับเป็นรถในร้อยนะครับตัวทนตัวประหยัดนะครับภาษีหกเจ็ดเลยนะครับรถคันนั้นที่ผมลงไว้ราคา เจ็ดพันเก้านะครับ รถคันนี้ก็น่าใช้งานคือกันนะครับเป็นรถเครื่องดีเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะครับระบบต่างๆก็ ใส่งานได้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวยังก็ใส่ได้หมดครับ ก็ยังรอผู้โชคดีอยู่นะครับสำหรับในคันสีดำเอกสารเหลี่ยมจุดโอนครบภาษีหกเจ็ดนะครับ ไปหาใส่งานก็ได้ใส่งานกันยาวๆเลยนะครับผมสำหรับรถราคาเบาๆครับราคา เจ็ดพันเก้านะครับ สปีดก็ เจ็ดพันเก้านะครับในก็ เจ็ดพันเก้านะครับ แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า คันสีเทา นะครับเอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบภาษีหกแปดนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับ ระบบต่างๆใส่งานได้ครบเมื่อนะครับเข็มไม้ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรนะครับไฟเกียร์ก็ขึ้นทุกเกียร์นะครับเข็มไม้ก็ขึ้นไฟเลี้ยวไฟยังขึ้นครบเมื่อนะครับ ภาษีกับหกแปดเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนั้นก็ยั่งอยู่นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับไกลไกลส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับตอนนี้รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับสำหรับแดดคันนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้านะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่เด้อพี่น้องผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีนะครับก็รอรับสายอยู่นะครับช่างปัญญาพาทำนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นานๆมีมาที่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้า ก็สรรหาหยังก็สิได้อันนั้นล่ะครับมาให้พี่ให้น้องชมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับทุกทุกท่านที่ชมแล้วก็ทุกๆรูปหัวใจทุกๆคอมเมนต์และทุกๆเสียงทุกๆสายและทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ครับผม หลักการที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ที่อุดหนุนทางช่องสุผู้สุคนนะครับที่อุดหนุนทางช่องเก่าใหม่ก็ดีนะครับก็อย่าลืมชมให้เป็นกำลังใจกันนะครับผมเพื่อว่าสิได้เป็นแรงใจ คนไปหาคนดนดันรถบานๆมาให้พี่ให้น้องส้มนะครับผม และผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณมากหลายนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ ราคา หมื่นห้าพันเก้า นะครับ